วันนี้มีข่าวลือนะครับในส่วนของ Apple Watch Series 8 นะครับ ก็ Apple Watch Series เจ็ด เพิ่งออกไป Apple Watch Series แปด มารีวิวกันแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของต่างประเทศนะฮะได้เปิดตัวหรือทำภาพ render ต่างๆเนี่ยออกมากันเยอะมากนะครับ ในส่วนของ Apple Watch Series แปด เดี๋ยวมาฟังกันครับว่ามีอะไรที่แตกต่างจาก Apple Watch Series เจ็ด ครับครับ เริ่มจากโครงสร้างก่อนเลยนะครับ ก็เขาบอกว่านะฮะจะเหมือนกับ iPhone สิบสาม นะครับ ก็คือเป็นเหลี่ยมรอบด้านเลยนะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับเขาบอกว่ามี สาม ไซส์ จะมีขนาด สี่สิบเอ็ด มิล สี่สิบสาม มิล และ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่หลายๆข่าวนะครับ แจ้งมาก็เลยเอามายำรวมกันนะครับ ครับในส่วนของหน้าจอนะครับจะ กว้างนะครับเหมือนกับ Apple Watch Series เจ็ด เลย และสามารถ Touch ไอ ดี ได้ที่หน้าจอนะครับ ครับในส่วนของตัวออปชันเสริมนะครับ นอกเหนือจาก Apple Watch Series เจ็ด เขาบอกว่าจะสามารถวัดอุณหภูมิในร่างกายได้ ก็คือสามารถตรวจไข้ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่เออแปลกเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ สามารถวัดอาการทั่วไปได้นะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ เออน่าสนใจนะครับ แทนคุณหมอเลยสามารถวัดไข้วัดอะไรได้ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลนะครับ ทันยุคของโควิดตอนนี้เลยครับในส่วนของการเปิดตัวนะเขาบอกว่าต้นปีหน้าผมว่าไม่น่าใช่นะครับ น่าจะเปิดพร้อมกับ ที่เคยเปิด Apple Watch Series เจ็ด นะครับ ไม่น่าจะเปิดต้นปีหน้านะครับ ในหลายๆข่าวก็มีแจ้งมาเหมือนกันนะครับ เปิดต้นปีหน้าผมว่าไม่ใช่นะครับ ครับในส่วนของข้อมูลนะครับก็ที่มาจาก Mac Rumor นะครับ ก็ได้แจ้งมาเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็หลายๆช่องที่ไป เสาะหามานะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับ ก็เอามายำข่าวแล้วก็เอามาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ ครับในส่วนนี้นะครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตใหม่ๆ เดี๋ยวจะแจ้งมาให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ